สาวแซออ in ฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้ อ้อมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะแต่ว่าเจอเห็ดค่ะ อ้อก็เลย มาเก็บ เห็ดแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ เห็นเห็ดไม่ได้ค่ะอยากเก็บ ราคาก็ลงแล้วนะคะ เสียดายมากค่ะเหลือ8 ยูโรค่ะ เรามาฝั่งนี้กันนะคะ
Joo, se on.
น่ารักมากเลยค่ะ เอารีบเก็บนะคะ
Tuo toinen tie alas. Siinä oli
เสียเนี่ย เสียเนี่ย
niin tämmöinen samanlainen tie on tuossa. Ja siinä on. Ei kannata kauaa käydä.
เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีหลัง
Suoraan marjoja.
ตรงที่ เขา ออกทุกปีนะคะ ถ้าเรามาทันคนฟินก็ได้ก่อนค่ะ บัง ใบไม้บัง สวยงามมากค่ะ กองไว้ก่อนนะคะ ไปดูอีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะ น่ารักแล้วก็นี่ค่ะกำลังโต ถ้าเขาไม่ตัดต้นไม้แถบนี้ จะได้เยอะนะคะ อ้อมาทุกปีได้ทุกปีค่ะ อ๋อหัก เรามาตัดขากันเลยนะคะ มีคนคอมเมนต์ถามอ้อว่าอ้อจับ มีดผิดไหมนี่คือด้ามมีดของฟินแลนด์ค่ะ ด้านนี้เป็นด้านคมค่ะด้านนี้เป็นด้าน นี่มันนะคะไม่ได้คม นี่ค่ะลักษณะของมีดฟินแลนด์จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เป็นที่ปัดอันนี้เป็นด้ามมีดอ้อจับแบบนี้ค่ะ มีคนว่าอ้อจับผิดหรือเปล่า อ้อจับถูกไหมคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เขาจับกันยังไง งง <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันเลยค่ะ เขานอนเรียงกันสวยมากเลยค่ะ3 ดอกนะคะ นี่ดอกหนึ่งเล็กไปค่ะยังไม่เก็บ เกือบมองไม่เห็นนะคะเขาอยู่ในหญ้า นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้หัก เลยนะคะจับไม่ดี เมื่อเจออีกกลุ่มหนึ่งก็อดใจไม่ไหวค่ะ ก็ต้องเก็บอีก ดอกยัง ไม่โตมากนะคะ เล็กๆแบบเนี้ยอ้อยังไม่เก็บนะคะ อยากได้แต่ดอกใหญ่ๆค่ะเพราะว่าตลาดต้องการดอกใหญ่เนาะ อ๋อเจอกลุ่มหนึ่งค่ะเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่ค่ะใช่หมดเลยค่ะ อันนี้ปุ๋ยนะคะนี่ค่ะ อ๋อยังไม่เก็บนะคะเพราะว่าเขาเล็กมากค่ะ ตลาดก็ชอบดอกใหญ่ๆค่ะอันนี้ก็ดอกเล็กไปค่ะ ตลาดเขาชอบไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะ อ๋อเก็บขายสร้างรายได้ค่ะต้องเอาไซส์ใหญ่ๆนะคะ บางครั้งก็เอาเล็กปนไปค่ะแต่ว่าอันนี้ เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อย มาเก็บคราวหน้าถ้ามาทันเขานะ อันนี้อยู่ในพงหญ้า ไปดูดอกก่อน โอเคดอกแบบนี้ได้อยู่ค่ะ ไม่เล็กมากอันนี้เก็บไว้ก่อน นี่นะคะ อ๋อเก็บได้3ถังค่ะ อยู่ในป่าบลูเบอรี่ นี่ค่ะดอกนึง ไซส์นี้พอได้นะคะ เก็บก่อน แล้วก็อันนี้เล็กไปค่ะ ไซส์เล็กไปอ้อไม่เก็บนะคะ นี่อยู่ในพงหญ้าค่ะ ดอกใหญ่เลยค่ะอ๋อ ได้ทั้ง3ดอกเลยค่ะ กี่มาโอ้4ดอก ไม่ได้3เลยขาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัดก่อนนะคะ ฝั่งนี้3ดอกเล็กค่ะโอ้ยแมงมุม ก็ ไม่เล็กมากนะคะขายาวอยู่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ เรามาเจอกลุ่มนี้กลุ่มเดียว หลายดอกเลยค่ะ ปัดไม่มากนะคะ รีบกลับบ้านค่ะ ไปทำความสะอาดบลูเบอรี่ต่อ เสียดาย มาเป็นพวงเลย เดี๋ยวไปตัดขาข้างหน้านะคะ ตรงนี้ไม่เหมาะ ตรงนี้เจอดอกเดียวดอกใหญ่ อันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ ปิดไว้ก่อน ไซส์ตะมุตะมิเนี่ย แฟนไม่ให้เอานะคะ แกบอกว่าเล็กไปนี่ค่ะ เราเวียดนามเขาก็ไม่เอานะคะ เพราะว่า มันเล็กแล้วก็ไม่เต็มฤทธิ์เร็วเขาชอบดอกใหญ่ๆค่ะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะคะ กลุ่มแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ตะมุตะมิเล็กๆนะคะ ยังไม่ใหญ่ ส่วนอันนี้น่าจะได้ค่ะ ไซส์ประมาณนี้เวียดนามก็ ยังบ่นๆอ้อนะคะว่าเอามาเล็กจัง นี่ค่ะอันนี้ก็ติดมา แล้วก็บริเวณนี้ค่ะกำลังออก จับจองก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามาทันเขานะ อ๋อเจอกลุ่มนี้แล้วค่ะอดใจไม่ไหวต้องเก็บค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เล็กๆแบบนี้แฟนก็บอกไม่ให้เอานะคะ เพราะว่า รอให้เขาโตแล้วก็จะ ได้ไปขายเป็นลิตรค่ะ จะได้เต็มลิตรเร็วๆ เวียดนามก็ชอบดอกใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเขาขายเป็นลิตรค่ะ ส่วนเราไปขายเป็นโลนะคะ ตอนนี้ก็ได้โลประมาณ200เกือบ300 บาทค่ะ เพราะว่ามันราคามันลงเนาะเห็ดที่นี่ออกเยอะมากค่ะ จะได้ขายสักทีราคาก็ตกนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ